เสื้อยืดผ้าฝ้ายธรรมดาหนึ่งตัวที่เราสวมใส่กัน คุณรู้ไหมว่าต้องใช้น้ำในการผลิตมากถึง สองพันเจ็ดร้อย ลิตร ถ้านึกไม่ออกก็ขอบอกว่ามันเท่ากับน้ำในอ่างอาบน้ำจำนวน ยี่สิบเจ็ด อ่าง หรือเท่ากับน้ำที่เราดื่มกินได้นานถึง สอง ปีครึ่ง อย่าตกใจถ้าผมจะบอกว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นได้สร้างผลกระทบด้านลบต่อสิ่งแวดล้อมมากเป็นอันดับสองของโลก ทำไมอุตสาหกรรมแฟชั่นที่สวยงามเลิศหรูถึงทำร้ายโลกได้ขนาดนี้ ขอให้ติดตามรายงานพิเศษใน beartai Originals คลิปนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าเราสวมทรัพยากรกันไปมากเท่าไหร่แล้ว เมื่อปีก่อน เกรตา ทันเบิร์ก นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมชาวสวีเดน ออกมาโจมตีอุตสาหกรรมแฟชั่น ผ่านนิตยสาร Vogue สแกนดิเนเวียว่า แคมเปญรักโลกของแบรนด์แฟชั่นต่างๆนั้น ก็เป็นแค่เรื่องชวนเชื่อ โดยเฉพาะ Fast Fashion ที่เปรียบเสมือนเสื้อผ้าใส่แล้วทิ้ง Fast Fashion คืออะไร Fast Fashion เกิดขึ้นในยุค หกสิบ เป็นเสื้อผ้าที่มีราคาไม่แพงนัก คุณภาพต่ำ เน้นใส่ไม่กี่ครั้งตามเทรนด์ พอเบื่อแล้วก็โยนทิ้งและซื้อใหม่ได้ เพราะกระบวนการ Fast Fashion ผลิตสินค้ารูปแบบใหม่ออกมาบ่อยมาก อย่างวงการแฟชั่นไฮแบรนด์และ Luxury Brand ทั่วไป จะออกผลงานปีละ สี่ คอลเลกชัน คือ Spring Summer และ Fall Winter แต่ Fast Fashion ออกคอลเลกชันใหม่ทุกสัปดาห์ หรือ ห้าสิบสอง คอลเลกชันต่อปี ในระยะหลังบางแบรนด์ออกถึง สอง คอลเลกชันต่อสัปดาห์เลย อะไรจะอยากขายขนาดนี้ เราคงไม่ต้องเอ่ยถึงชื่อแบรนด์ก็ได้นะครับว่ามีแบรนด์อะไรบ้างอยู่ใน Fast Fashion คุณผู้ชมก็คงจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว และผมก็มั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าของทุกคนรวมถึงผมด้วย แต่อุตสาหกรรม Fast Fashion นั้นก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เติบโตขึ้นจากปีก่อน แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำเงินสูงถึง เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมอุตสาหกรรมแฟชั่นที่ดูสวยงาม ถึงทำลายสิ่งแวดล้อมได้เป็นอันดับสองของโลก อันนี้รองจากอุตสาหกรรมน้ำมันซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับในเรื่องการทำลายล้าง แต่ทั้งนี้ครับในแต่ละปีมีเสื้อผ้าที่ถูกผลิตขึ้นใหม่ แปดหมื่น ล้านชิ้น ก็หากคิดเป็นน้ำหนักนะครับรวมกันก็ ห้าสิบสาม ล้านตันของการผลิตเสื้อผ้าทั่วโลกในแต่ละปี แน่นอนนะครับมีการคาดการณ์ต่อด้วยว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านตันในต้นปี สองพันห้าสิบ ทีนี้ครับการผลิตเสื้อผ้าก็มีทั้งจากผ้าฝ้ายและก็ผ้าใยสังเคราะห์ เราเริ่มมาที่ผ้าฝ้ายก่อนดีไหมครับ ฝ้ายหรือ cotton จัดเป็นเส้นใยผ้าจากธรรมชาติที่ถูกใช้ในอุตสาหกรรมแฟชั่น คิดเป็นสัดส่วนมากถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการเก็บสถิติของ ไอ ซี เอ ซี International Cotton Advisory Committee ทั้งนี้ความเลวร้ายของฝ้ายก็คือ ฝ้ายเป็นพืชที่ต้องการปริมาณน้ำจืดเพื่อใช้ในการเพาะปลูกและการฟอกสีอย่างมากมหาศาล โดยในการตัดเย็บเสื้อยืดผ้าฝ้ายเพียงหนึ่งตัว ต้องใช้น้ำสะอาดในกระบวนการผลิตมากมายถึง สองพันเจ็ดร้อย ลิตร ฟังตัวเลขแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ แต่การผลิตกางเกงยีนส์หนึ่งตัวต้องใช้น้ำมากไปกว่านั้นอีกถึง เจ็ดพันหกร้อย ลิตร หน่วยงานอย่าง Intergovernmental Panel on Climate Change หรือ ไอ พี ซี ซี เขาจึงเปิดเผยว่ามีการใช้น้ำในอุตสาหกรรมแฟชั่นและสิ่งทอมากถึงปีละ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านลิตร หรือพูดง่ายๆว่ามีการใช้น้ำสะอาดมากถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของโลกมาผลิตผ้าฝ้ายในแต่ละปี คุณคงไม่รู้ก็ได้ว่าในขณะที่คุณเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าใหม่ มีประชากรประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกนะครับที่เขาไม่มีน้ำสะอาดสำหรับดื่มกิน นั่นก็เป็นเรื่องของน้ำนะครับ แต่ยังมีเรื่องของมลพิษในอากาศอีกด้วย เพราะว่ากระบวนการการผลิตเสื้อผ้า มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกที่มีการปล่อยกันอยู่ การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ล้านตันต่อปี และก็มีการปล่อยน้ำเสียที่มาจากการฟอกย้อมอีกราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำเสียทั่วโลกครับ เรื่องราวอุตสาหกรรมแฟชั่นทำลายโลก ไม่ใช่ว่าแบไต๋เพิ่งจะเอามาพูดนะครับ เรื่องนี้ถูกพูดถึงกันมานานก่อนหน้านี้ ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งอุตสาหกรรมแฟชั่นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกครับ มีการสร้างสรรค์แคมเปญแฟชั่นรักโลกในคอลเลกชันพิเศษที่เรียกว่า Eco Fashion คุณน่าจะเคยเห็นบางแบรนด์ที่มีคอลเลกชันที่ผลิตจากผ้าฝ้ายออร์แกนิก ฟังแล้วดูดีนะครับคำว่าออร์แกนิก แต่ที่จริงมันเป็นแค่การปลูกฝ้ายที่ไม่ใช้สารเคมีเท่านั้นเอง แต่ก็ยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาเหมือนเดิมนั่นแหละครับ นอกจากผ้าฝ้ายแล้วยังมีผ้าอีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาผลิตเสื้อผ้าในกระบวนการ Fast Fashion นี้ก็คือผ้าใยสังเคราะห์ ผ้าใยสังเคราะห์นี้ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยคุณวอเรส แคโรเทอร์ส ซึ่งเป็นนักวิจัยของบริษัทดูปองในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ และผ้าใยสังเคราะห์ก็ถูกเริ่มนำมาผลิตเป็นเสื้อผ้าอย่างแพร่หลายในยุค เจ็ดสิบ นั่นเอง ผ้าใยสังเคราะห์ถูกคิดค้นเพื่อใช้แทนเส้นใยธรรมชาติ เนื่องจากมีราคาถูกกว่าและก็ทนทานกว่าผ้าฝ้าย จึงกลายเป็นวัสดุที่นิยมใช้ตัดเย็บ และก็นำไปผสมกับผ้าฝ้ายด้วย ผ้าใยสังเคราะห์ที่เราคุ้นหูกัน มีทั้งผ้าโพลีเอสเตอร์ ผ้าไนลอน และผ้าสแปนเด็กซ์ โดยทุกวันนี้ผ้าใยสังเคราะห์ถูกนำมาใช้ตัดเย็บประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากเสื้อผ้าทั้งหมดทั่วโลก ฟังดูเหมือนดีนะครับที่เรามีสิ่งนี้มาทดแทนฝ้ายที่ต้องใช้น้ำมากมหาศาล แต่ทีนี้ครับเมื่อผ้าเป็นใยสังเคราะห์ ขึ้นชื่อว่าสังเคราะห์ก็ผลิตจากพลาสติกไงครับ ผมอ้างอิงจากงานวิจัยนะครับ พบว่าตั้งแต่กระบวนการการผลิต การสวมใส่จนไปถึงการซักนะครับ ก็จะมีอนุภาคขนาดจิ๋วที่เรียกว่าไมโครไฟเบอร์ ซึ่งเป็นไมโครพลาสติกชนิดหนึ่งเนี่ยหลุดเล็ดลอดออกมาตลอดเลยครับ องค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ ไอ ยู ซี เอ็น เขาระบุแบบนี้ครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไมโครพลาสติกชั้นประถมภูมิที่ตกค้างไปในทะเล มันมาจากไมโครไฟเบอร์ที่ถูกชะล้างขณะซักเสื้อผ้าที่มีเส้นใยสังเคราะห์ โอ้ มีแต่ปัญหา คุณทราบไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณซักเสื้อผ้าที่มีส่วนผสมของเส้นใยสังเคราะห์ จะมีการปล่อยไมโครไฟเบอร์เล็กจิ๋วประมาณ เจ็ดแสน ชิ้น ไหลลงสู่แม่น้ำและท้องทะเล หรือคิดเป็นประมาณปีละ ห้าแสน ตัน เทียบเท่ากับขวดพลาสติก ห้าหมื่น ล้านชิ้น ผมขอขยายความตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าไมโครพลาสติกในชั้นประถมภูมิ ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า primary microplastic เนี่ยก็คือไมโครพลาสติกที่ถูกปล่อยออกสู่ธรรมชาติโดยตรงนะครับ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เรียกว่าไมโครพลาสติกชั้นทุติยภูมิ ภาษาอังกฤษใช้คำ secondary microplastic เดี๋ยวนะ primary คือหลัก secondary คือรอง ทำไมภาษาไทยเราต้องมีคำว่าเวอร์ขนาดนี้วะ ไมโครพลาสติกชั้นทุติยภูมิ ก็เกิดจากการย่อยสลายของพลาสติกขนาดใหญ่ในสิ่งแวดล้อมนั่นแหละครับ อย่างถุงพลาสติกที่เรารับกันมาอย่างบ้าคลั่ง หรือแม้กระทั่งแหหรืออวนของชาวประมงนั่นเอง แล้วไมโครพลาสติกที่กระจายอยู่ทั่วท้องทะเลเหล่านี้มันจะไปไหนต่อล่ะครับ มันก็ไปอยู่ในท้องปลาไงครับ ปลาปลาหมึกนะครับที่ดูดซับสารเคมีต่างๆ ขณะที่ตัวมันไหวกายใช้ชีวิตอยู่ในทะเล มันก็สะสมมาจนเต็มท้องเต็มร่างกาย สัตว์ทะเลเหล่านั้นไปอยู่ไหนต่อล่ะครับ ก็มาเป็นอาหารทะเลในท้องพวกเราอย่างโอชะนั่นเองไงครับ เฮ้ย กินอะไรเข้าไปเนี่ย และด้วยเหตุที่ผ้าใยสังเคราะห์ผลิตจากพลาสติก ดังนั้นการย่อยสลายในธรรมชาติก็ไม่ต่างจากพลาสติก นั่นคือต้องใช้เวลานานนับร้อยปี หากเทียบกับผ้าฝ้ายที่สามารถใช้กระบวนการทางชีววิทยาโดยจุลินทรีย์มาย่อยสลาย เช่นเดียวกับปุ๋ยหมักจะใช้เวลาแค่ ห้า เดือนก็หายวับไปแล้วครับ นอกจากเส้นใยสังเคราะห์จะไม่สามารถย่อยสลายในธรรมชาติได้เองแล้ว อุตสาหกรรมการผลิตเส้นใยสังเคราะห์ หรือการผลิตเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากมายถึง เจ็ดแสนหกพัน ล้านกิโลกรัมต่อปี ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนี้เทียบกับปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยจากโรงงานไฟฟ้าพลังงานถ่านหินถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แห่งรวมกัน ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากกระบวนการ Fast Fashion ที่เราเล่ากันมาตั้งแต่ต้น คุณผู้ชมว่าเจ็บปวดแล้วใช่ไหมครับ แต่คงไม่เจ็บปวดเท่าการซื้อเสื้อผ้าบ่อย แล้วใส่เพียงไม่กี่ครั้งโยนทิ้ง คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ข้อมูลจาก Y Closet ธุรกิจแฟชั่นให้เช่าในจีนบอกเลยว่า เสื้อผ้าหนึ่งชิ้นที่ซื้อมาจะถูกสวมใส่โดยเฉลี่ย เจ็ด ครั้งเท่านั้น แล้วก็โยนทิ้งไปหรือก็ค้างไว้ในตู้ไม่ใส่อีก นอกจากนั้นยังมีข้อมูลว่าคนเราจะใส่เสื้อผ้าที่อยู่ในตู้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เหลือก็คาไว้แบบนั้นแหละ และก็ถูกนำไปทิ้งในที่สุด เราคงเคยได้ยินประโยคที่เปิดตู้มาเสื้อผ้าเต็มตู้ แต่กลับบอกว่าไม่มีอะไรจะใส่ อย่าตกใจนะครับคุณผู้ชม ถ้าผมจะบอกว่าทุกวันนี้คนเราจะซื้อเสื้อผ้าใหม่มากขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไปเทียบกับยุคก่อนปี สองพัน เพราะอะไรนั่นแหละครับ โซเชียลมีเดียไงครับ ที่ทำให้พวกเราถูกกระตุ้นให้ซื้อเสื้อผ้ามากขึ้นว่าไหมล่ะ อยากได้อะ ต้องยอมรับนะครับว่าโซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่อวดภาพลักษณ์บวกกับแรงจูงใจจากอินฟลูเอนเซอร์ที่พากันอวดโฉมแฟชั่นใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา หลายคนเลยไม่อยากสวมเสื้อผ้าตัวเดิมซ้ำไปซ้ำมาบน Instagram หรือ TikTok นำไปสู่การซื้อเสื้อผ้าใหม่อยู่เป็นประจำเลย และนั่นแหละครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีเสื้อผ้าปริมาณมากถึง สิบแปดจุดหก ล้านตันที่ถูกโยนทิ้งไปในแต่ละปี แต่ก็มีเรื่องน่าชื่นใจอยู่บ้างนะครับ เมื่อวงการบันเทิงและดาราดังระดับฮอลลีวูดหลายคนเนี่ยพยายามจะรณรงค์เรื่องการสวมเสื้อผ้าซ้ำเพื่อไปออกงานครับ มีตัวอย่างให้เราเห็นนะครับ อย่างวาคีนฟินิกซ์นักแสดงเจ้าบทบาท เขาสวมทักซิโดชุดเดิมของสเตลล่าแมคคาร์ทนีย์ไปร่วมงานถึง ห้า เวทีซ้อนเลยครับ ตั้งแต่ลูกโลกทองคำ Critics' Choice แซก บาฟตาส แล้วก็ออสการ์ในปี สองพันยี่สิบ ในช่วงที่เขาเดินสายกวาดรางวัลจากภาพยนตร์โจ๊กเกอร์นั่นเอง ไม่ใช่แค่ผู้ชายที่หาชุดสูทสากลสวมใส่ง่าย แต่ดาราหญิงที่ประทินโฉมอย่างเคท บลันเชต เคอร์สเตน ดัน ทิฟฟานี แฮดดิช หรือแม้กระทั่งเคท มิดเดิลตัน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ก็เคยตั้งใจสวมชุดซ้ำไปร่วมงานพรมแดงเพื่อรณรงค์ลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองนี้ครับ ใช่แล้วครับ การสวมเสื้อผ้าให้ซ้ำบ่อยที่สุด ให้มีอายุการใช้งานยาวนานกับตัวเราที่สุด ก็น่าจะเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่กำลังกู่ไม่กลับอยู่ณขณะนี้ แน่นอนนะครับว่าเสื้อผ้าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์นะครับ เราขาดมันไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่สักตัวหนึ่ง ก็ขอให้คุณตระหนักเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้นะครับว่ามันได้สร้างผลกระทบอะไรต่ออะไรในสิ่งแวดล้อมบ้าง มั่นใจนะครับว่าเสื้อผ้าชิ้นนั้นเราจะสามารถสวมใส่ได้บ่อยอย่างยาวนานต่อไป อย่าปล่อยให้ภาพอันสวยงามโก้หรูของ Fast Fashion กลายเป็นวัฒนธรรมทิ้งขว้างที่ทำลายโลกนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ